ก่อนที่จะไปเรียน รายละเอียดกันในเชิงลึกหรืออีกมากมายหลายคลิปสำหรับ การเรียนคอร์ส หรือการเรียนผ่านคลิป ไอโฟน หก และ หก Plus นะครับ เรามาดู โครงสร้างของไฟหลักๆ สัก สองจุดที่สำคัญ นะ ในไดอะแกรม นะไดอะแกรมที่ทุกคนที่ สั่งซื้อคลิปมาก็จะได้ไดอะแกรมนี้กันทุกคนนะครับ เป็นไดอะแกรมสี ให้เราสังเกตตรงส่วนของไดอะแกรมก่อน นะ ในไดอะแกรมตรงบริเวณมุมซ้ายบนของไดอะแกรม นะครับ ก็จะเป็นรหัส เจ สองห้าสองสาม นะครับ รหัส เจ สองห้าสองสาม ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของแบตเตอรี่ connector หรือว่าขั้วแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง ก็จะมี ไอโฟน หก ก็จะมี สาม ขั้ว นะ จะแตกต่างกับ ไอโฟน สี่ สี่ เอส หรือ ห้า ซึ่งมี สี่ ขั้วนะ และหนึ่งในขั้วที่สำคัญก็คือ เส้นทางของไฟ ซึ่งในไดอะแกรมผมทำเป็นเส้นสีแดงไว้ ทั้งหมดนี้ที่เราเห็นเป็นเส้นสีแดงนี้คือไฟ วี แบต นะหรือว่าเรียกชื่อเต็มว่า พี พี แบต วี ซี ซี นะครับ พี พี ก็เป็นชื่อของ power positive ก็คือไฟไฟบวกนะครับ ถ้าเป็น พี พี ก็จะเป็นด้านไฟบวก เป็นไฟที่มาจากขั้วบวกของแบตเตอรี่โดยตรง ทีนี้ในไฟ วี ซี ซี ไปไหนบ้าง ในความเป็นจริงไฟนี้ทันทีที่ ในเครื่องนะครับ ถ้าถ้าแบตเตอรี่อยู่ในเครื่องแล้วแบตเตอรี่มีไฟ นะไฟก็มารอในอุปกรณ์สำคัญสำคัญ อาทิเช่นนะครับ ตัวแรกก่อนเลยนะจริงๆไฟมาพร้อมกันนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยไปพร้อมๆกัน นะแต่ ก็จะมีตัวที่สำคัญในวงจรนะก็ดูตัว ตัวแรกก็คือ ยู หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นชุดของ ตัวขับ มอเตอร์ นะฮะ เป็นตัว Vibrator Driver นะครับ เป็นตัว ไอ ซี ควบคุมการ จ่ายไฟไปเลี้ยงมอเตอร์ นะส่วนตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นตัว Speaker Amp นะซึ่งเป็นไฟที่ผ่านวงจร Step Up Regulator หรือ Boost Converter นะฮะก็คือ ไฟที่เข้า ชน L ตัวใหญ่ก่อนนะครับ คือ L หนึ่งหกศูนย์สี่ แล้ววิ่งเข้ามาที่ตัว Speaker Amp นะฮะซึ่งเป็นตัวขยายเสียงเรียกเข้าหรือเสียง hand free ต่างๆนะส่วนเส้นสี แดงที่วิ่งเข้าไปตัวสีฟ้าเหล่านี้นะครับ บางเส้นก็ไม่ได้วิ่งตรงเข้าไปใน ไอ ซี เลยจะผ่านตัว Ferrite Bead หรือ L นะก็ชุดนี้ก็จะเป็นภาค ไอ ซี ภาค อาร์ เอฟ นะครับ เช่นอาทิอาทิเช่น Switch Antenna นะฮะ หรือ ไอ ซี Power หรือว่า พี เอ ของ สอง จี นะครับรวมทั้ง ชุด ในส่วนของภาค อาร์ เอฟ อื่นๆนะฮะ ทั้งหมดนี้ที่เห็นเป็นเส้นสีแดงนี้ ก็เป็นไฟตรงจากแบตเตอรี่นะส่วนอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ถือว่าสำคัญที่สุดถ้า ถ้าเรา ไม่คิดเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้ก็คือหน้าด่านของการจ่ายไฟ นะหรือจุดตั้งต้นของการสร้างไฟที่เรียกว่า วี ซี ซี main นะ ก็คือตัว ยู หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง นะหรือเราเรียก ชื่อว่า Tigris นะครับ เป็น ไอ ซี ตัวใหม่ นะซึ่งเริ่มมีใน ไอโฟน หก เป็นต้นมานะ ก็จะเริ่มเป็นมาตรฐานใหม่ของ ไอโฟน หก นะครับกับ หก Plus แต่ในอนาคตนะครับณขณะที่วันที่ผมบรรยายคลิปอยู่นี้นะในอนาคตซึ่งก็จะมีในเรื่องของ ไอโฟน เจ็ด ออกมาแน่นอน ยังไม่รู้นะครับ ผมก็บอกกันตรงนี้ก่อนเลยว่าผมก็ยังไม่รู้ว่า ไอโฟน เจ็ด จะมีโครงสร้างของการจ่ายไฟเหมือนกับ ไอโฟน หก หรือ หก Plus หรือเปล่านะอาจจะกลับไปเหมือน ไอโฟน ห้า ห้า เอส หรือ iPhone ตัวเก่าๆ ก็ได้ หรืออาจจะใช้รูปแบบของ โครงสร้างในลักษณะการสร้าง ไอ ซี ตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อสร้างไฟ วี ซี ซี main นะฮะ และสังเกตนะครับว่า วี ซี ซี main คือไฟเส้นสีส้มทั้งหมด เส้นสีส้มตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ จ่ายไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์ปลายทาง แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือไฟ วี ซี ซี main นะครับเป็นไฟที่สามารถวัดได้เลยโดยทันทีที่มีการจ่ายไฟ วี แบต เข้ามาใน ไอ ซี Tigris โดยที่เราไม่ต้องกดสวิตช์เปิดเครื่องหรือ on เครื่อง นะครับทันทีที่เราจ่ายไฟถูกขั้ว นะและไฟมีแรงดันไฟเพียงพอโดยประมาณอาทิเช่นไฟประมาณ สี่ โวลต์สมมตินะว่าไฟ สี่ โวลต์กระแสเพียงพอ นะจากการจ่ายของ power supply ออกมา เราสามารถวัดไฟที่ L นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ได้โดยที่ไม่ต้องรอกดสวิตช์ on เครื่องเลย นะครับ ไฟก็จะวิ่งเข้ามารอในอุปกรณ์ต่างๆนะก็เป็นสี่ step นะครับ step แรกก็คือ ไฟวิ่งเข้ามาที่ตัว ไอ ซี Power U หนึ่งสองศูนย์สอง นะสองก็คือไฟวิ่งเข้ามาใน ไอ ซี ตัวเล็กๆละนะฮะตัวนี้ก็คือ ยู หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ซึ่ง เป็น ไอ ซี เปรียบเทียบแรงดันไฟไปที่ควบคุมการทำงานของ TriStar นะหรือว่า ไอ ซี Comparative นะครับ อ่ะแล้วก็จะมีไฟที่เป็นเส้นสีส้มวิ่งเข้าไปเลี้ยงตัวการแสดงผลของจอหรือ Display นะเป็นชุดเรียกว่า Chestnut นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ซี ผลิตไฟเลี้ยงจอที่เป็นไฟบวกไฟลบนะครับ เป็น Step Up Regulator สังเกตไฟวิ่งชน L ก่อน และชนขา ไอ ซี นะสองก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นไฟกระแสสูงก็คือไฟเลี้ยงแสงสว่างของจอเราเรียกว่า Backlight นะครับ หรือว่าไฟไปเลี้ยงหลอดไว้ แอล อี ดี นะคือไฟที่ทำให้จอมีแสงสว่างเกิดขึ้นนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไฟที่จ่ายไปเลี้ยง connector ของจอ J ยี่สิบ สิบเก้า นะครับ ส่วนไฟที่จ่ายออกมานะครับ ก็ลืมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือไฟจะจ่ายวงจร power pass นะครับ power pass ในที่นี้ก็คือวงจรที่มีไฟสร้างผ่านมานะฮะจ่ายเข้าแล้ววนออกมานะฮะจ่ายเข้ามาจ่ายไฟจ่ายผ่าน L ที่ขา แอล เอ็กซ์ charge นะครับ แล้วก็วิ่งวนกลับมาและสร้างไฟชุดใหม่ เรียกว่าไฟ พี พี วี ซี ซี main ชุดนี้ นอกจากจ่ายไปเลี้ยงชุดจอไปเลี้ยง ไอ ซี Power หลักแล้วนะครับ ก็ยังจ่ายมาให้กับตัว Mesa Boost นะตัวนี้ถือว่าเป็นลูกเล่นที่เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของ iPhone ตั้งแต่ ไอโฟน ห้า แล้วนะครับ ก็คือตัว Fingerprint นะครับ หรือตัวตรวจสอบลายนิ้วมือนะเราเรียกว่า Mesa Boost นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี Step Up นะมีคำว่า Boost ก็คือกระแสสูงนะครับ ไฟสูงเข้าน้อยออกมากกระแสสูงนะอ่ะและก็เป็นไฟที่จ่ายแบ่งมาจ่ายให้กับตัว ยู สิบเก้าศูนย์สอง นะ ยู สิบหกศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อ strobe ก็คือไฟเลี้ยงแสงแฟลชและก็อีกหน้าอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นไฟฉายนะครับ ก็คือไฟผ่านวงจร Step Up Regulator นะส่วนตัว ยู ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ซี Audio Codec ซึ่งโดยปกติถ้าเป็น iPhone รุ่นทั่วๆไปที่ผ่านมานะไฟเลี้ยง ไอ ซี Audio ก็ไม่เป็นไฟ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟจากแบตเตอรี่ที่จ่ายเข้ามา แต่ รุ่นนี้ก็จะใช้ไฟจาก วี ซี ซี main จ่ายให้กับ ไอ ซี Audio หรือ ไอ ซี เสียงนะครับ และที่สำคัญเลยซึ่งปกติจะไม่ค่อยมีโครงสร้างไฟอย่างนี้นะฮะก็คือไฟที่ไปเลี้ยงภาค อาร์ เอฟ หรือไฟที่ไปเลี้ยงพวก Bluetooth หรือ ดับเบิลยู แลน นะครับ หรือว่า ไอ ซี Wi-Fi ส่วนใหญ่จะเป็นไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงนะในภาค อาร์ เอฟ แต่ชุดนี้ไม่ได้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะกลับใช้ไฟจาก วี ซี ซี main ซึ่งเป็นไฟลำดับสองที่รองจากแบตเตอรี่นะถ้าถ้าถ้าเราจัดลำดับก่อนหลังเนี่ยไฟเส้นสีแดงจะต้องมาก่อนไฟ วี ซี ซี main เสมอ เพราะถ้าไม่มีไฟเส้นสีแดง วี ซี ซี main ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วไฟชุดนี้ก็จะแบ่งจ่ายเข้ามาเลี้ยงหนึ่งนะฮะตัว ไอ ซี Baseband Power นะฮะสองก็จะมาเลี้ยงพวกชุด อาร์ เอฟ ต่างๆนะฮะแล้วก็มาเลี้ยงตัว ไอ ซี ตัว ยู คิว นะ พี โอ อี ที ตัวนี้นะฮะ คิว พี อี อ่า หนึ่งพันหนึ่ง หรือว่า สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้ง Step Up และ Step Down นะอยู่ใน ไอ ซี ตัวเดียวกัน ด้านนี้จะเป็นกระแสสูง ด้านนี้ไฟเข้าเพื่อจ่ายไฟสูงออกมา ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไฟที่เป็น Step Down นะครับ กระแสสูงแต่ไฟต่ำกว่านะชุดนี้เป็นทั้ง Step Up และ Step Down ใน ไอ ซี ตัวเดียวกันนะครับ เป็น Multi Function นะหรือเป็น Multi Mode ก็ได้นะครับ เป็นไฟที่จ่ายให้กับ พี เอ ในย่านความถี่ต่างๆนะตั้งแต่ความถี่หนึ่งจนถึงความถี่ถึง แอล ที อี นะครับ Long Term Evolution ก็คือเอ่อความถี่ สี่จี นะก็จะ ไอโฟน หก ก็จะรองรับในเรื่องของ สี่จี ที่มีความถี่สูงขึ้นมานะจริงๆความถี่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าตัวเลขในการจัดลำดับ band ก็จะสูงขึ้นนะหรือย่านความถี่ คือในเรื่องของ band นะครับแต่ความถี่ก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ เจ็ดร้อย จนถึงประมาณ สองพันหนึ่ง โดยประมาณ ส่วนไฟอื่นๆนะครับ ก็คือไฟที่ออกจากตัว ไอ ซี Power ก็คือไฟที่ผ่านวงจร buck นะผ่านตัว buck coil ต่างๆนะครับ รวมทั้งไฟที่ออกจากตัว baseband นะฮะก็คือผ่านวงจร buck เช่นเดียวกันแต่เรียกอีกชื่อว่า เอส เอ็ม พี เอส นะครับ ไฟชุดนี้ก็จะเป็นไฟที่ถือว่าเป็นปลายทางนะดังนั้นนะก่อนที่เราจะเรียนวงจรกันจริงๆนะฮะในเชิงลึกแต่ละภาคแต่ละจุดอย่างละเอียดเนี่ยทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเส้นสีแดงคือไฟหลักจุดเริ่มต้นเลยนะส่วนไฟสีส้มนี้จะต้องผ่านตัวไทกริสนะครับ และ เส้นทางที่สำคัญที่จะทำหน้าที่ให้จุดอื่นๆ กระจายไฟออกมา ก็คือเส้นทางของ power on หรือสวิตช์เปิดเครื่องนะครับเนี่ยก็คือชุด power hold key ชุดนี้นะครับ ถ้าไม่มีคำสั่งเปิดเครื่อง ชุดนี้ก็จะไม่มีการจ่ายไฟออกมานะครับ หรืออาจจะถ้าไม่มีคำสั่งในการ sync กับสาย Data เพื่อ on เครื่องนะครับ ก็จะไม่มีคำสั่งจ่ายไฟชุดนี้ออกมาเช่นเดียวกันนะซึ่งในรายละเอียดก็จะมีตั้งแต่ไฟจุดต้นทาง ตั้งแต่ยังไม่ on เครื่องจนถึงการ on เครื่องจนไปถึงจุดสุดท้ายของภาค RF นะฮะที่เราจะอธิบายกันอย่างละเอียดนะครับในรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายหลายคลิปจนจบการเรียนรู้เรื่อง ไอโฟน หก และ หก Plus นะครับ ก็โปรดติดตามคลิปต่อไปในลำดับถัดไปนะครับ